สวัสดีครับ ผมนายสุริเยศ อินทรัตน์นะครับ นักศึกษาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมามาเที่ยวที่ซอยรมณีนะครับ ซอยรมณีคือซอยอะไร ซอยรมณีคือซอยที่ติดกับถนนถลางนะครับ ซึ่งได้รับความนิยมในการถ่ายรูปนะครับ เป็นอย่างมากเพราะมีตึกเก่าๆนะครับ สไตล์ชิโนโปรตุกีสนะครับ เป็นสไตล์เดียวกับเอ่อ ถนนถลางนะครับ แต่ซอยรมณีนะครับมีประวัติเอ่อมีประวัติย่อๆก็คือในสมัยที่การขุดแร่ดีบุกนะครับ ในจังหวัดภูเก็ตได้รับความนิยมอยู่นะครับเอ่อสถานสถานที่เริงรมย์นะครับ จะโดนรวมอยู่ในซอยนี้นะครับ แล้วก็ ในปัจจุบันนะครับก็ได้มีการเปลี่ยนมือของผู้ที่ถือถือครองตึกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนการประกอบอาชีพในซอยนี้ไป แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีกลิ่นอายที่หลงเหลืออยู่ก็คือโรงแรมด้านหน้านะครับ ที่ยังมีโรงแรมให้ ให้ได้พักกันอยู่ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นกิจเอ่อกิจการเกี่ยวกับร้านอาหาร การท่องเที่ยว แล้วก็การบริการการท่องเที่ยวต่างๆนะครับ สำหรับซอยนี้ก็เป็นซอยที่ผู้คนให้ความนิยมในการถ่ายภาพในจังหวัดภูเก็ตเป็นซอยหนึ่งครับก็มี ตึกสวยๆมากมายเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ